สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เช้าวันนี้ ก็มีความรู้ข้างคอก ด้วยความห่วงใยพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์นะครับที่ห่วงใยที่สุดก็คือคนพิการ แล้วก็สุภาพสตรี ส่วนคนที่ไม่พิการขึ้นที่แข็งแรงก็ถามว่าห่วงใยไหมก็ห่วงใยอยู่นะครับแต่ห่วงใยน้อยกว่าคนพิการกับสุภาพสตรี เพราะอะไรครับ เช้าวันนี้ ไม่ใช่เช้าวันนี้จริงๆแล้วผมเห็นคลิปนี้มา2 วันแล้วนะครับ เช้าวันนี้ผมได้มีโอกาสแชร์ลงไป พี่น้องลองไปดูในเพจ นะครับในเพจซันดายาสัตว์ก็ได้นะครับ ผมแชร์ลงไปเกี่ยวกับเรื่อง การประมาทนะครับการไว้ใจสัตว์เลี้ยง นะคลิปวันนี้ ก็จะให้ชื่อว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจสัตว์เลี้ยง นะครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าเราจะรักเขาเหมือนลูก เราจะผูกพันเหมือนลูก แต่เขาคือสัตว์เดรัจฉานนะครับ เขาคือสัตว์เดรัจฉานที่จิตใจความสำนึกชั่วดีเขา สติปัญญา ของเขาคือ เขาไม่มี สามัญสำนึก เขาไม่มีสติสัมปชัญญะ นะครับเขาคือสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าวางใจ นะเวลาที่เขา จะ ฉุนเฉียวกับเราคือเวลาที่เขาเครียดเวลาที่เขาหาทางออกไม่ได้นะหรือเวลาที่เขา กลับสัตว์ตัวเมียกลับสัตว์หรือเวลาที่เขาหิวหวงอาหาร หรือเวลาที่เขา มีลูกอ่อนนะครับนะ เขาจะ มีอารมณ์ที่ดุร้ายเขาจะสื่อตามความ สมองของเขาบัญชาการยังไงเขาก็ จะแสดงออกแบบนั้นเลยนะอาทิเช่น เขา คลอดลูกใหม่นะครับ คลอดลูกใหม่นี้พี่น้องจะต้อง ดูนะบางตัว หวงลูกบางตัวนิสัยเปลี่ยนเลยครับ บางตัวตอนที่ไม่มีลูกตอนตั้งท้องอยู่นิสัยดีมากเชื่องน่ารักกอดได้เล่นได้นะครับแต่พอมีลูกโอ้โห ดุอย่างกับยักษ์ประมาณเข้าสิงเลยครับด้วยความสัญชาตญาณสัตว์ป่าคือ ห่วงลูกกลัวว่าใครจะมาทำร้ายกลัวว่าใครจะมารังแกลูกนะครับถึงแม้จะเป็นเจ้าของเองเขาก็ไม่ไว้ใจครับเขาไม่ไว้ใจด้วยสัญชาตญาณสัตว์เดรัจฉานเขาก็บางตัวนะก็ไม่ได้ทุกตัวไปบางตัวก็คลอดลูกมาก็ให้เจ้าของให้พ่อให้แม่อุ้มได้นะเหมือนคนนิสัยดีเหมือนคน นะบางตัวในกรณีนี้พี่น้องครับเราเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องระแวดระวังนะครับระแวดระวัง จะเข้าหาต้องดูอารมณ์เขาด้วยตาเขาเขียวหรือเปล่าเขาฉุนเฉียวอะไรหรือเปล่า อย่างที่เช่นอารมณ์ที่เขาโกรธ หึงโกรธอยู่นะครับกำลังทะเลาะกันกำลังจะ หวงอาณาเขตอะไรเงี้ยก็อาจจะแว้งใส่เราได้ถ้าสัตว์ที่มัน หวงพื้นที่ถ้าเราเข้าไปให้ดูให้ดีอาทิแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัวผู้เนี่ยเราเลี้ยงเหมือนลูกก็จริงเรารักเขาเหมือนลูกก็จริงแต่ในยามที่ตัวเมียกลับสัตว์เขาถ้าเราเข้าไปเขาแยกแยะไม่ออกนะครับว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเขาก็จะมีอาการหวง คู่ครองหวงสัตว์ คู่ตัวที่กลับสัตว์ เขาอาจจะทำร้ายเราได้นะครับอาจจะทำร้ายเราได้ แล้วอีกตอนอีกอย่างหนึ่งบางตัวนะนี่เราผมไม่ได้พูดว่าทุกตัวนะครับบางตัวหวงกิน เวลาอื่นเล่นได้หมดเวลาอื่นเล่นได้สบายดีนะครับจับกอดคอจับลูบคลำอะไรได้ทุกอย่างขี่หลังก็ได้แต่เวลากินบางตัวหวงกินที่สุดๆใครจะไปยุ่งไปจับไม่ได้ทำร้ายทันทีขู่ทันทีอาละวาดทันทีนี่ก็เหมือนกันนะครับต้องคอยระวัง บางตัวหวงคอก หวงอาณาบริเวณหวงคอกที่ตัวเองนอนอยู่ ใครเข้าไปใกล้จะฟึดฟัดใส่ทันทีแต่ออกมาข้างนอกขี่หลังได้สบาย นะมีอยู่ตัวหนึ่ง นะฮ่องเต้ชื่อฮ่องเต้อยู่ในคอกใครอย่าไปแหย่มเข้าไปโดนขวิดแน่นอนท่านนะฮะแต่ถ้าอยู่ข้างนอกสบายครับขี่หลังได้ เนี่ยก็มีนะครับอย่างนี้ก็มีเลยออกมาเตือนพี่น้องว่าพี่น้องครับ เราเป็นคนทุพพลภาพไม่แข็งแรงเราเป็นสุภาพสตรีไม่ว่องไวไม่แข็งแรงเวลาเข้าหาสัตว์คุกคีสัตว์ให้ดูอาการเขาด้วยว่าเขาฟึดฟัดเขาอารมณ์ฉุนเฉียวเขากังวลเขากระวนกระวายหรือเปล่าหรือไม่ ดูทิศทางให้ดีแล้วค่อยเข้าหา เราจะต้องมีสังเกตสังการนะครับเราจะต้องไม่ผลีผลามเข้าไป ไม่ใช่ว่าพี่น้องบอกโอ้รักเหมือนลูก ลูกรักนั่นแหละครับเมื่อปีที่แล้วนครนายกก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย ปรากฏว่านางเป็นสัตว์ ทำเชือกขาดไปแล้วก็หนีไปหาตัวผู้เจ้ายายเจ้าของก็ไปตามกลับปรากฏว่าขวิดยายซะตายคาป่านั่นนะครับอยู่นครนายกเนี่ยครับใกล้ๆที่ผมอยู่เนี่ยอำเภอบ้านนาเนี่ยนะเพราะฉะนั้น มีให้เห็นทุกปีเป็นอุทาหรณ์ทุกปีพี่น้องครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ว่าผมมาสอนให้พี่น้องไม่รักสัตว์เลี้ยงนะครับเรารักได้แต่เราต้องระวังตัวตามเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดว่าเวลาเราเข้าไปเราก็ดูอารมณ์เขาด้วยว่าเขาอารมณ์ไหนถ้าเขาฟึดฟัดฉุนเฉียวใส่หัวใส่เขาใส่หัวใส่ สะบัดหน้าหันมามองเร็วแล้วตาเขียว อย่างนี้ถอยก่อนครับถอยดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับมันจะอันตรายนะโดยเฉพาะผู้หญิงคนพิการเราต้องระวังตัวให้เยอะพลาดมาแล้วถึงชีวิตทันทีเพราะเราอ่อนแอเราไม่สามารถจะไปสู้รบปรบมือกับเขาได้เขาแข็งแรงกว่าน้ำหนักตัวเขาเป็นตันๆเราน้ำหนัก 50-60 กิโลไหวแล้วครับแล้วอย่างเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราหนีไม่ทันเราช้า นั่นแหละครับสาเหตุที่จะทำให้เราบาดเจ็บเราจะทำให้เราอาจจะถึงชีวิตได้ ด้วยความห่วงใยครับพี่น้องด้วยความห่วงใยเลยทำคลิปทั้งแชร์คลิปเข้ามาคลิปที่ผมแชร์เป็นคลิปต่างประเทศถ้าพี่น้องอยากจะดูว่าเป็นอะไรก็เข้าไปดูในเพจซันดายาสัตว์เนาะผมแชร์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยความห่วงใยนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ